สารคดีส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิผู้พิการ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้เสนอเรื่องคนพิการที่ไม่พิการ คนพิการหมายถึงคนที่มีความผิดปกติ หรือบกพร่องทางร่างกาย สติปัญญา หรือทางจิตใจ ในอดีตผู้พิการในสังคมไทยไม่มีพื้นที่ทางสังคมมากนัก เนื่องจากขีดจำกัดทางความสามารถของเทคโนโลยีและเศรษฐกิจในยุคก่อน ที่ต้องใช้แรงงานมนุษย์เป็นปัจจัยหลัก ดังนั้นผู้พิการที่ไม่สามารถเป็นแรงงานให้แก่ตลาดได้ ประกอบกับสังคมในอดีตที่ผูกติดความเชื่อไว้กับศาสนา คนพิการจึงเปรียบเสมือนผู้ที่มีบาปหนักในอดีตชาติ เมื่อเกิดมาจึงต้องมาใช้เวรใช้กรรม จึงส่งผลให้ผู้พิการกลายเป็นที่น่ารังเกียจ ถึงกับมีคำสอนห้ามคนกระทำความชั่ว เพราะเกิดมาชาติหน้าก็จะมีรูปลักษณ์ที่พิการ ความเชื่อนี้ได้ดำเนินไปเรื่อยๆจวบจนกระทั่งได้เข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมที่เหล่านายทุนต่างโหยหา ผู้ที่มีความสามารถเฉพาะทางเข้าสู่ตลาดแรงงาน ซึ่งนั้นทำให้เกิดโรงเรียนอาชีวะหลายแห่ง เพื่อสร้างคนเข้าสู่ระบบตลาด ในยุคนี้คนพิการเริ่มมีช่องทางในการปลดแอกตัวเองออกจากค่านิยมดั้งเดิม ว่าคนพิการเป็นภาระถึงแม้ว่าจะเป็นการยาก แต่โดยอิทธิพลของแนวคิดมนุษยนิยม และประชาธิปไตย ที่เฟื่องฟูที่เน้นหลักความเท่าเทียมของมนุษย์ โดยไม่มีการแบ่งแยก แนวคิดนี้ได้ส่งผลให้เส้นแบ่งระหว่างคนพิการและคนปกติเจือจางลง แม้แต่ประเทศไทยเองก็ได้ระบุในรัฐธรรมนูญมาตราที่ 27 ที่ระบุว่าบุคคลย่อมเสมอกันในกฎหมาย มีสิทธิและเสรีภาพ และได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกัน จะเห็นได้ว่าแม้แต่กฎหมายสูงสุดของประเทศเอง ก็ให้ความเคารพคนพิการในฐานะประชาชน ซึ่งไม่มีพันธะทางเวรกรรมที่ต้องมาชดใช้ แต่คนพิการก็คือพลเมืองคนหนึ่งที่รัฐและคนในสังคมจะต้องตระหนักและปฏิบัติประหนึ่งว่าคนกลุ่มนี้ก็เป็นมนุษย์เช่นกัน แต่น่าเสียดายที่คนในสังคมยังคงยึดติดในภาพมายาคติที่คนพิการต้องน่าสงสารและต้องรอเป็นผู้รับอย่างเดียว จบจนเมื่อเวลาผ่านไปจนเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์เทคโนโลยีรุดหน้าไปมาก มีการผลิตรถเข็นไฟฟ้าสำหรับผู้พิการ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องพึ่งพาคนปกติ หรือมีอุปกรณ์หลายอย่างที่ช่วยทุ่นแรง ให้ผู้พิการสามารถทำอะไรหลายอย่างได้มากขึ้น ในยุคนี้คนพิการได้รับการยอมรับมากขึ้น สิทธิของคนพิการได้รับการสนใจมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม มุมมองของคนปกติที่มองผู้พิการก็ยังคงเป็นแบบเดิมอยู่ดี ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเอ่ยถึงผู้พิการ คนในสังคมหลายคนก็จะนึกถึงคนที่นั่งอยู่บนรถเข็น ที่ต้องได้รับการปกป้องดูแล และช่วยเหลือตลอดเวลา เป็นบุคคลน่าเวทนาที่ไม่สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติ แต่ถึงกระนั้นคนพิการก็พยายามที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดทางกายภาพเพื่อให้ตัวเองไม่เป็นภาระของคนปกติ แต่สิ่งที่คนพิการหลายคนต้องเผชิญไม่ใช่ปัญหาทางกายภาพ แต่เป็นมายาคติที่คนในสังคมมอง ไม่ว่าจะเป็นการที่คนพิการจะต้องอยู่อย่างสงบเสงี่ยม เพื่อรอรับความช่วยเหลือจากสังคม หรือการที่คนพิการจะไปหาที่พักอาศัย ก็ไม่ได้รับการตอบรับจากเจ้าของหอพักเท่าไหร่นัก เพียงเพราะว่ากลัวจะเป็นภาระ หรือแม้แต่การจะออกไปดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็จะเป็นเรื่องแปลกประหลาด หลายคนมักจะยกคำว่าของไม่ดีต่อสุขภาพ เพื่อกีดกันทางอ้อม เพื่อไม่ให้คนเหล่านี้เข้าไปมีส่วนในพื้นที่ของความบันเทิง แต่หากคุณเป็นคนปกติ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็จะหลุดกรอบของดีไม่ดีไปเลยทีเดียว ดังนั้นหากจะกล่าวว่าในยุคปัจจุบันคนพิการได้รับการยอมรับขึ้น ก็ไม่สามารถพูดได้เต็มปากนัก เห็นได้ว่าการเป็นผู้พิการในยุคโลกาภิวัตน์ที่ถึงแม้จะเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่สลายพรมแดนทางความคิดหลายอย่างลงได้ แต่น่าเสียดายที่พรมแดนเส้นแบ่งทางความคิดระหว่างผู้พิการกับคนปกติ กลับไม่สามารถสลายไปได้ คนพิการยังคงถูกนำไปเชื่อมกับบาปบุญ และการเป็นภาระในสังคม แม้คนเหล่านี้จะพยายามผลักดันตัวเองขนาดไหน แต่ถ้ามายาคติที่มองว่าคนพิการเป็นผู้ที่ต้องรอคอยความช่วยเหลือ และยากที่จะผงาดขึ้นมาเหมือนคนปกติได้ มันส่งผลต่อคนพิการที่แม้ว่าจะประสบความสำเร็จ แล้วนำรางวัลเกียรติยศมาครอบครองได้ อย่างไรเสียก็ไม่มีทางจะเท่าเทียมกับคนปกติ เนื่องจากคนเหล่านี้ยังคงนั่งวีลแชร์ หรือไม่สามารถเดินเหมือนคนปกติได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาเกี่ยวกับคนพิการ ว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตของคนกลุ่มนี้ เป็นเพราะร่างกายของพวกเขา หรือมายาคติของคนในสังคม ที่กอดรัดคนเหล่านี้ไว้ให้ติดกับชุดความคิดดั้งเดิม ว่าคนพิการคือคนน่าสงสาร และมีสถานะเป็นแค่ผู้รับได้แต่เพียงอย่างเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากบทความเว็บไซต์ประชาไท .com